ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook นะคะกามื้อนี้เนาะกามาเจอกับน้ำผึ้งพาเพลินเด้อสิมาแนะนำครีมโตใหม่ที่บอกว่าขายดีมาก แล้วก็ใส่ดีเวอร์เลิศ แล้วก็หอมแห้ง หอมอีหลี่อีหลอเลยราคานี่ แอปเปิลพลัสโตนี่เด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้สิมารีวิวให้เบิ่งว่าใส่เองแล้วก็ถึกใจน้ำหนากันเนียนใสหอมมีกลิ่นโตนี่แบบว่าผู้ชายนี่มองกันทั้งแถวเลยเพราะว่ากลิ่นหอมมากแบบแอปเปิลเขียว มันเลิศเวอร์แอปเปิลพลัสบวกนี่ ชุด X นี่พนาบอกล่าปัญหาสิวรอยหมองคล้ำหรือว่าไผเป็นกาเป็นฝ้านี่ก็สามารถใส่ได้เด้อนี่ครีมตัวนี้ก็มีซีโตเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนี่เด้อซีโตตัวนี้ มีแบบนี้ ก็ใส่แล้วเนาะกล่องมันก็อุยุอายะแล้ว นี่อันนี้จะมีครีมกลางวันครีมกลางคืนแล้วก็สบู่ก็ล้างหน้าเด้อผู้ใดที่บอกว่าแต่งหน้าดูๆนี่คือน้ำผึ้งนี่แต่งหน้าสู้มือเฮ็ดงานพริตตี้นี่ล่ะก็เลยว่าเป็นสิวเป็นฝ้ามีแผลมีหยังแน่นี่ก็เลยนี่ล่ะแอปเปิลพลัสตัวนี้เคลียร์ปัญหาสิวบอกล้างความหมองคล้ำนอนเดึกนอนโซ่ไปเที่ยวเสียเฮ็ดงานตะแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่คือแบบ แต่งหน้าหลายว่าถอดแต่ว่าเฮานี่มาใส่แอปเปิลพลัสตัวนี้เด้อกะ ขาวงามอีหลีค่ะบ๊ายบายงามแล้วกะบอกต่อกันเรื่อยๆเด้อผู้ใดอยากได้ติดต่อมาได้เด้อบ๊ายบาย